ส่วนใครสนใจเรื่องการดูดวงจีนหรือการดูฮวงจุ้ย อยากจะเรียนรู้หรืออยากจะมาเช็คดวงชะตาก็ นัดมาได้นะคะ นัดอาจารย์ได้หรือว่าจะนัดเจอกับซินแสเลยก็ได้เพื่อให้ไปดูฮวงจุ้ยของแต่ละสถานที่ ถ้าในเรื่องของการดูดวงพื้นฐานดวงเนี่ยเพื่อจะปรับพลังงานเสริมพลังงาน หรือว่าใส่หินรัตนชาติใส่เครื่องประดับเสริมพลังงานเนี่ยอาจารย์มีความรู้ตรงนี้อาจารย์สามารถช่วยแนะนำได้เลย ส่วนถ้าต้องการดูฮวงจุ้ยอาจารย์ก็จะเชิญซินแส เสกคุง ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านปาจื้อแล้วก็ฮวงจุ้ย เป็นซินแสประจำร้านปุญมณีไปดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้า ซึ่งซินแสเนี่ยก็จะเช็คดวงและก็สถานที่ ตำแหน่งฮวงจุ้ยนั้นให้เหมาะสมกันและก็ปรับให้เข้ากับดวงของแต่ละบุคคล ซินแสเสกคุงเนี่ย รู้จักกับอาจารย์มานานแล้วค่ะ ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้ว มีความชำนาญ